ครับ ทางมะพร้าวเหล่านี้ไม่ใช่ขยะนะครับ อันนี้คือเงินทั้งสิ้นนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไป นั่นเหลาทางมะพร้าวนะเพื่อนำเอาไปจำหน่ายได้ นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชม วิธีการเหลามะพร้าวนะครับ อันนี้คือเราไปลากมาจากสวนนะครับ ไปลากมาจากสวนมะพร้าวนะครับ เพื่อเอามา เหลาทีนี้ก็มาวางไว้ก่อนนะครับ เอามาวางไว้ก่อน เพื่อที่จะเตรียมเหลา นะครับ เวลาว่างนะจากบ้านที่ มีมะพร้าวหรือไม่มีก็ตามนะครับจะไปลากตามสวน แล้วก็นำมาเหลาเป็นอาชีพนะครับ เป็นรายได้เสริม ตอนเช้าๆเย็นๆลากมาแล้วก็จะมาวางไว้แบบนี้ก่อนนะครับ เอามาพักไว้ก่อน นะครับเพื่อเตรียมที่จะเหลานะครับ อันนี้ก็พร้อมที่จะเหลาแล้วนะครับ <coughs> มาวางไว้แบบนี้นะครับ อันนี้ไม่ใช่ขยะนะครับ ไม่ใช่เศษ เหลือทิ้ง แต่อันนี้คือเงิน
จำ
นะครับ อันนี้ก็คือเงินทั้งสิ้นนะครับเนี่ย เงินของที่บ้านเกษตรชาวเกษตรนะครับ คือว่าชาวชนบทนั้นมี รายได้ ค่อนข้างสูง เนื่องจากว่า เขามี การประกอบอาชีพต่างๆที่เป็นรายได้เสริม นะครับ อันนี้ก็
ลากมาจากสวนแล้วก็มา
อันนี้เหรอคะที่มันหล่นเหรอ
ที่มันหล่น
อันนี้เขาเรียกอะไร
ทาง
ทางมะพร้าว
ทางมะพร้าว
แล้วเอามาทำอะไรคะเนี่ย
เอามาทำไม้ฝาดนั่นนะให้เขาดูดิ
อ๋อทำไม้กวาด อย่างนี้นะคะ
ให้เขาดูดิทำแบบนั้นนะ
เป็นไม้กวาดอย่างนี้ไม้กวาดทางมะพร้าว แล้วไปขายที่ไหนคะขายที่ไหน
รถมาซื้อจ้ะ
รถมาซื้อยังไงกันอ่ะคิดยังไง
โล 20ตอนนี้โล20ตอนนั้น25
อ๋อโล20รายได้ดีไหม
ดีโอ้เราก็นุ่มบ้านนั้นปีๆได้ไม่รู้กี่หมื่นเขาไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ
โอ้เราทุกอาทิตย์เลย อ๋อ แล้วอย่างเรานี่ได้เท่าไหร่ต่ออาทิตย์อะประมาณ
อ๋อแล้วแต่ถ้ามีเวลาเยอะก็ได้เยอะ700 800 900ถ้าไม่มีเวลาก็ 400-500นี่ได้แน่ๆต่ออาทิตย์นะเนี่ย
โอ้ อ๋อ
เยอะไหมเนี่ยฝ่าจะได้กิโล
ได้แล้วกิโลนึงเนี่ย
กิโลประมาณนี้ครับกิโลประมาณนี้นะครับ
ได้เลยกิโล
กิโลละ18 บาท นะครับ
นี่แล้วก็เดี๋ยวพอเราได้แล้วก็เราเอาไปสับเอาสับตูดออก
พอเราได้สับตัวทอก
แล้วก็มัด นู่นพ่นที่มัดเป็นพนูนน่ะ
ครับ
เดี๋ยวรถเขาก็มาเอา
ไม่ต้องไปส่งนะครับรถมาเอง
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็
ใช้เวลายามว่างนะครับนั่งเหลา
ดีก็หายใจทิ้งไปวันๆ
<laughs> นะครับอันนี้คือ ของเหลือใช้ที่มีคุณค่า
ใช่ จะทิ้งเปล่าประโยชน์
นะครับ
ทำได้หมดทุกอย่างไปดูที่
ก็ เอามาทำไม้ฝาดแบบนี้นะครับ
เออเนี่ย เข้า
อันนี้ก็เราแล้วเราก็จะมาใส่ไว้ในนี้เพื่อเตรียมมัด นะครับเราไว้ก็ได้ใส่นี้ไว้แล้วก็เตรียมมัด อันนี้ก็เป็นทางมะพร้าวที่เราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มัดหนึ่งประมาณ15 กิโล นะครับ เมื่อเราแล้วมัดแล้วเราก็จะมาวางรวมๆไว้อย่างนี้นะครับ เราไม่ต้องทำอะไรนะครับหมาเห่านะครับ เราไม่ต้องทำอะไร มัดเหลาเสร็จแล้วก็มัดรวม เดี๋ยวพอถึงเวลานะครับพ่อค้าก็จะมาเองนะครับ รับซื้อเป็นกิโล นะครับรับซื้อเป็นกิโล ก็ สามารถนำเอาไปเป็นไม้ฝาดทางมะพร้าวได้นะครับไปตามต้นนะครับอันนี้ก็เป็น ทางมะพร้าวที่เราเหลาเรียบร้อยแล้วก็มาวัดเอามัดรวมไว้นะครับ เพื่อรอพ่อค้ามารับซื้อ เราไม่ต้องจำไปจำหน่ายนะครับพ่อค้ามารับซื้อถึงบ้าน นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับกับ บ้าน